ผมเชื่อนะฮะว่ารักแท้มีจริงถึงผมไม่เคยได้แต่ผมก็เคยให้นะฮะ
เออ พี่จียอนสวยมากครับ
แต่ดีมากเลยฮะผมก็คนถูกใจไม่ใช่คนดีนะฮะ
ขอบคุณค่ะ คุยแบบปิดเอ๊ะคุยแบบเปิดกล้องได้คืออะไร
ไม่ก็คือ เราก็อ่านคอมเมนต์เนี่ยอ่านเนี่ยอย่างเงี้ยเขาพิมพ์มาเราก็ต้องอ่าน นึกถึงในผับเลยค่ะ ลืมเพื่อน ลืมอะไรวะ
พี่ผู้ชายฮะอย่าโทษผู้หญิงที่ไปปีใหม่ฮะเพราะโทษถามและไข่ที่ใหญ่ไม่พอนะฮะ
เอออ่านไม่ทันปล่อยไปก่อน เฮ้ยแขป่ะ
ไหน
เนี่ยรัศมีแข ลืมเพื่อนพวกลืมเพื่อนใช่
อ๋อโอเค
อันนี้คือแขเหรอ
ใช่
ต้องทำไงอ่ะ
ต้องมันเชื่อมกันยังไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้คืออะไรอันเนี้ยตัวเนี้ย
กดสิ มั่วซั่วไปหมดแล้ว
พี่เชื่อผมนะ
เนี่ยกำลังเชื่อมต่อกำลังเชื่อมต่อ
<laughs>
แจ๊
แขอยู่ในห้องน้ำแน่ๆเลย
อยู่ในห้องน้ำ
มันขี้เหรอ
<laughs> ขี้อยู่
ขี้อยู่เหรอ
เออ
เอาแล้วกดรับทำไม
กูก็ตกใจไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ฮั่น
สวัสดีค่ะ สวยมากเลยนะ เห็นงานล่าสุด
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เออ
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 ทำไม
ขอ
คิดถึง
โหมึงไม่ต้องมาพูด
ขอดูข้างล่างหน่อย แผ่นกล้อง
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
โอ้ย จังหวะเนาะ ก็เนี่ยแหละ
งานขอดูนมแค่นม
ปกติไม่เจอเพื่อนค่ะมาเจอตอนที่เนี่ยแหละค่ะ
<laughs>
เออ
อ๋อ ดึกๆเราก็มาเจอกัน
ไปละแค่นี้
ครับ
ทำไมอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
คิดถึงนะคะพี่ฮั่น
ครับพี่แข
แล้วหนูอ่ะ
ก็รู้ๆกันอยู่ไม่ต้องพูดมาก
<laughs> คิดถึงไหม
เออ
คิดถึงแค่ไหน
แค่นี้นี่
เฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่ห้องน้ำที่บ้านมึงนี่มึงอยู่ไหน
คิดแค่นี้ กูมาทำงานที่สัตหีบ
แล้วอยู่กับใครอยู่กับใคร
เออ กูอยู่คนเดียวกูอายคนเขาตอนเนี้ย
นายดูซิว่าคุยคนเดียวหรือเปล่า
เนี่ย มีคนบอกขอให้พี่
จริงๆมันอยู่ในห้องน้ำ
มีความสุข
เนี่ยคนดูบอกว่าขอให้ขี้มีความสุข
กูอายคนตอนเนี้ย อีดอก
อ่ะไปขี้ไป
แค่นี้
บ๊ายบา
บายบาย
ย อ๋อมันเชื่อมกันได้แบบนี้
ก็ เนี่ยเราก็อ่านเนี่ยก็อ่าน